สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by แอดมินนะครับ ก็ไม่ได้ มาลงในช่องนี้ก็นานพอสมควรนะครับแล้วก็ ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีสูตร นะชุดสิบหน่วยบนนะครับแอดมินก็จะขออนุญาตแอบมาลงในช่องนี้ไว้ก่อนนะซึ่งเป็นสูตรระยะสั้นนะครับสำหรับท่านสมาชิกท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะแล้วก็ชอบในข้อมูลดังกล่าวนะครับก็สามารถที่จะ นะกดติดตามโดยการกดกระดิ่งนะครับให้เป็นสีดำนะเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับในช่องนี้นะครับก็มีสูตรใหม่ๆมานำเสนอให้กับท่านสมาชิกเช่นสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าสูตรสิบหน่วยบนตรงนะในสูตรนี้จะเดินต่อไหมในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับทีนี้เรามาดูสถิติกันก่อนนะครับ สถิติเริ่มตั้งแต่งวดที่ออกนะหกหนึ่งแปดนะครับเราหาคู่ชุดนะเฉพาะ สิบและหน่วย นะครับสิบและหน่วยนะก็ในชุดนี้ก็จะมีเลขจับคู่ได้ศูนย์และหนึ่งก็เป็นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยก็คือแปดและเก้าจับคู่กันนะครับก็จะมีแปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แล้วก็หนึ่ง เก้านะครับผลของกองสลากประกาศหกหนึ่งแปดเราหาเฉพาะคู่สิบหน่วยบนตรงตรงตรงไม่ต้องกลับนะก็คลิปก็ตามนี้เลยนะครับซึ่งของเรานั้นในงวดที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเข้าตรงๆนะอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะให้ท่านสมาชิก นะได้พิจารณาแล้วก็เลือกสรรนะครับอันนี้แอดมินก็ขออนุญาตขีดนะว่าตรงนี้คือเป็นตัวคู่ชุดสิบหน่วยตรงที่เข้ามาตำแหน่งของหนึ่งแปดแบบนี้นะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับงวดถัดมาก็จะได้อยู่ที่หนึ่งและสองนั่นก็คือหลักสิบนะแล้วก็เก้าและศูนย์จะเป็นหลักหน่วยนะจับคู่กันก็จะเป็นหนึ่ง เก้านะ หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สอง ศูนย์นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่เก้า หนึ่ง เก้านะครับตัวนี้ของเราก็เข้าตรงๆนะ มันเป็นเพียงแค่สี่คู่ชุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในงวดถัดมานั้นนะครับหลักสิบเราได้สี่และห้าหลักหน่วยก็คือได้หนึ่งและสองนะคะ นะครับจับคู่กันแล้วจะเป็น สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า หนึ่ง และก็ห้า สองนะผลนะครับออกที่หก สี่ สองนะของเราก็มีสี่ สองตรงนี้อยู่นะ ดูแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันก่อนนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูแล้วก็คำนวณในเรื่องของสูตรนะในท้ายคลิปนะครับ ต่อมานะครับหลักสิบได้หนึ่งและสอง หลักหน่วยก็ได้หนึ่งและสองนะครับจับคู่กันแล้วก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งและสอง สองนะแอดมินไม่เชื่อสูตรนี้ตั้งแต่แรกนะครับแอบทำนะทีนี้ก็แอบมาลงนะในช่องนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ท่านสมาชิกได้เลือกสรรถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับมาดูกันก่อนนะออกที่ศูนย์ หนึ่ง สองของเราก็มีหนึ่ง สองตรงๆนะสิบหน่วยเท่านั้นนะครับ ในงวดที่ผ่านมานะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆสำหรับสูตรนี้ไม่ได้ลงสื่อนะครับไม่ได้ลงสื่อแต่ก็ แอบทำนะแอบทำไว้เพราะนั้นเรามาดูผลของงวดที่ผ่านมาก็คืองวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนหกห้าที่ผ่านมานะครับ ผลออกอยู่ที่เลขนะหลักร้อยเราไม่ได้คิดนะครับคิดเฉพาะสิบหน่วยเท่านั้นหลักร้อยคือเลขหนึ่งนะของเราก็ในช่องใหญ่ของเราก็มีเลขหนึ่งหลักร้อยปักหลักก็ถือว่าผ่านนะส่วนหลักสิบและหลักหน่วยนั้นนะครับผลก็คือเลขเก้านะเลขเก้า หลักหน่วย คือเลขหกนะ ก็คือหนึ่งเก้าหกนั่นเองนะครับทีนี้ สี่คู่ชุดของเราหลักสิบของเราได้เก้าและศูนย์นะหลักหน่วยได้ห้าและหก ประกบคู่กันคือห้า เก้า หก ศูนย์ ห้าและศูนย์ หกเพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นนะครับก็ผลก็คือเก้า หกนั่นเองนะของเราก็มี เก้า หกตรงนี้อยู่นะก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็มีสถิติที่ดีนะแอดมินก็ คิดว่านะครับสูตรนี้ถ้าใคร รีบนะอยากได้ข้อมูลสิบหน่วยเลยแอดมินก็มีสูตรนี้มาแบ่งปันนะครับ เพราะฉะนั้นแอดมินเขียนตรงนี้นะหลักสิบเราเข้าที่เลขเก้านะครับ ส่วนหลักหน่วยเข้าที่เลขหกนะครับ ก็ได้เลขหกนะครับตรงนี้ก็ได้เก้า หกตรงๆนะครับ สถิตินะครับงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะครับ งวดที่สาม งวดที่สี่แล้วก็อันนี้เป็นงวดที่ห้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบห้าจะได้สี่คู่ชุดคือเลขอะไรนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมในเรื่องของการคำนวณพร้อมๆกันครับ อันนี้ก็จะเป็นผลของการคำนวณนะครับในงวดที่ผ่านมานะก็จะใช้ของในเรื่องของหลัก ร้อยสองครั้งนะครับหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งแล้วก็ หลัก สิบล่างจำนวนสี่ครั้งบวกเจ็ดคงที่นะในงวดที่ผ่านมาก็คือศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองแล้วก็สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกเจ็ดคงที่ก็ได้เก้าบวกหนึ่งที่ก็เป็นศูนย์อันนี้คือหลักสิบนะแล้วก็หลักหน่วยนะครับเราใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยสิบล่างจำนวนสองครั้งแล้วก็บวกสามคงที่นะครับ ศูนย์บวกสองก็ได้เลขสอง สองบวกศูนย์ สองครั้งก็ได้เลขสองและนำเลขสองไปบวกสามคงที่ก็ได้เลขห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนะประกบคู่กันแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของเลขเก้าก็คือหลักสิบที่ตรงกับกองสลากแล้วก็คือเลขหกนะครับ ก็ได้กล่าวไปแล้วต้นคลิปนะก็คือเก้าหกนั่นเองนะ ทีนี้นะครับในงวดประจำวันที่ สิบหกมิถุนายนนะครับก็จะใช้สูตรนี้ดูนะสูตรนะก็ใช้ในงวดที่ผ่านมาเป็นตัวกำหนดก็คือเลข หลักแสนคือเลขสาม หลักพันก็คือเลขเก้านะ หลักร้อยคือเลขหนึ่ง หลักสิบรางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้านะแล้วก็หลักหน่วยคือเลขหกนะครับส่วนสองตัวล่างนะครับก็คือเลขศูนย์นะแล้วก็คือเลขสองนะครับทีนี้เราก็ทำวิธีเดียวกันกับงวดที่ผ่านมาของการคำนวณนั้นก็คือเราจะใช้หลักร้อยจำนวนสองครั้งนะครับหลัก หน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับและหลักสิบ ล่างจำนวนสี่ครั้ง นะและบวกเจ็ดคงที่แบบนี้นะครับ แอดมินขออนุญาตเลื่อนเลยนะใส่ ขีดให้เห็นความชัดเจนนะครับ เรามารวมกันเลยนะบวกกันนะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองครั้งหนึ่งบวกหนึ่งก็คือเลขสองนะครับ บวกหก สองบวกหก ก็เป็นเลขแปดนะแปดบวกศูนย์ สี่ครั้งก็เป็นเลขแปดและนำเลขแปดไปบวกเจ็ดนะก็ได้เท่ากับสิบห้าเอาตัวหน่วยก็คือเลขห้านะครับ คือตำแหน่งแรกบวกหนึ่งคงที่ไปนะครับก็จะเป็นเลขหกเพราะฉะนั้นหลักสิบ นะ ของรางวัลที่หนึ่งนะในงวดประจำวันที่สิบหก มิถุนา จะเป็นเลขห้าไหมหรือจะเป็นเลขหกนะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับทีนี้หลักหน่วยนะเราใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับและใช้หน่วยรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับและใช้สิบล่างสองครั้งและบวกสามคงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะแอดมินก็จะลากเส้นแบบนี้ให้กับท่านสมาชิกไว้นะครับแล้วก็เราก็ลองไปคำนวณกันดูนะเพราะฉะนั้นนะครับหนึ่งบวกหกก็เป็นเลขเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ สองครั้งก็เป็นเลขเจ็ดและนำเลขเจ็ดนะไปบวกสามนะครับก็เป็นเลขสิบเอาแต่หน่วยก็คือเลขศูนย์นะตัวที่หนึ่งนะครับบวกหนึ่งคงที่ไปก็จะเป็นเลข หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหลักหน่วย ของรางวัลที่หนึ่งในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าที่จะถึงจะเป็นเลขศูนย์หรือจะเป็นเลขหนึ่งหรือไม่นะเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นไปพร้อมกันนะครับทีนี้นะครับทีนี้ เราก็ได้หลักสิบก็คือเลขห้ากับเลขหกนะแล้วก็หลักหน่วย นะได้เลขศูนย์และเลขหนึ่งทีนี้เราก็นำ ตัวเลขดังกล่าวไปจับแล้วก็ประกบคู่กันนะครับไปเราชมครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงนะ หลักสิบนั้นเราได้เลขห้านะแอดมินใส่ตรงนี้ครับเลขห้าและเลขหกนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งเราได้เลขศูนย์และเลขหนึ่งแบบนี้นะครับประกบคู่กันเลยนะจะเป็นห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะดูตามไปก่อนนะครับห้าหนึ่งนะแล้วก็หกศูนย์ หกหนึ่งนะก็เพียงแค่สี่ตัวเลขเท่านั้นนะครับสรุปนะสูตรนี้นะครับหลักสิบได้เลขห้าและเลขหกนะหลักหน่วยก็คือได้เลขศูนย์และเลขหนึ่งประกบคู่กันแล้วได้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์และหกหนึ่งนะจะมาในตำแหน่งของสิบหน่วยบนตรงตรงไม่ต้องกลับหรือไม่นะครับในงวดประจำวันที่แอดมินใส่ตรงนี้นะครับสิบหก มิถุนายนนะครับหกห้านะเดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์และหกหนึ่งนะ หกหนึ่งแปดเป็นงวดที่หนึ่งนะ หนึ่งเก้าเป็นงวดที่สองนะ สี่สองเป็นงวดที่สาม หนึ่งสองเป็นงวดที่สี่ เก้าหกนะเป็นงวดที่ห้าและอันนี้นะครับ จะถูกไหมนะเป็นงวดที่หกเดี๋ยวเราก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสิบหน่วยบนตรงไม่ต้องกลับนะงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกห้าที่จะถึงนะครับ ทีนี้ชอบส่วนตัวนะก็จะเป็น สิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ก็คือเลข ห้าศูนย์ นะครับตามนี้นะ สุดท้ายนะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับนะ สิบหน่วยบนตรงนะเพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นมาฝากกับท่านสมาชิกตามนี้ผิดถูกขออภัยนะแล้วก็ อย่าลืมนะครับถ้าสนใจในข้อมูลดังกล่าวท่านสมาชิกก็สามารถที่จะกดติดตามนะโดยการ กดกระดิ่งให้เป็นสีดำนะเพื่อรับการแจ้งเตือนต่อไปนะครับแล้วก็หวังนะครับข้อมูลดังกล่าวสี่ชุดนี้นะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์และหกหนึ่งนะ อยากให้มานะครับเราจะได้มีโอกาสถูกรางวัลกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะแล้วก็ในคลิปหน้านะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับวิ่งตัวเดียวบนนะวิ่งตัวเดียวบนสูตรใหม่มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ
สำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อน สวัสดีครับ